บทสนทนา การกล่าวทักทาย ภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวัน คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโออธิบายวิธีการสนทนา การกล่าวทักทายกันของคนญี่ปุ่นเมื่อเจอหน้ากัน จะมีหลักการพูดและวิธีการพูดอย่างไรไปรับชมในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
おはようございます。おはようございます。
สวัสดีค่ะ ไปไหนคะ
おはようございます。どこへ行きますか？おはようございます。どこへ行きますか？
มหาวิทยาลัยค่ะ
大学です。大学です。
เอ๊ะ วันนี้วันเสาร์ก็เรียนเหรอคะ
あれ、土曜日も勉強しますか？あれ、土曜日も勉強しますか？
ค่ะ เรียนคอมพิวเตอร์ค่ะ
はい、コンピュータを勉強します。はい、コンピュータを勉強します。
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
何時から何時までですか？何時から何時までですか？
9 โมงถึง 11 โมงค่ะ
9時から11時までです。9時から11時までです。
พยายามหน่อยนะคะ
頑張ってください。頑張ってください。
จะพยายามค่ะ ไปแล้วนะคะ
頑張ります。では、行ってきます。頑張ります。では、行ってきます。
โชคดีนะคะ
いってらっしゃい。いってらっしゃい。
สำนวนที่ควรรู้ เกี่ยวกับบทสนทนาการกล่าวทักทาย พยายามหน่อยนะครับ พยายามหน่อยนะคะ เป็นสำนวนในการให้กำลังใจกับผู้ที่สนทนากับเรา ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา หรือคนที่กำลังจะไปทำงาน สำนวนนี้สามารถใช้ได้หมดค่ะ การให้กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ เอ เป็นคำอุทานที่แสดงความแปลกใจ คลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปของเราจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะคะ อยากให้ช่องของเราทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสาระญี่ปุ่นในเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นึกถึงสาระญี่ปุ่นนึกถึง gozaimasu สวัสดีค่ะ